โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้ก็มาจัดอีเวนต์ไม่ใช่อีเวนต์ดิ ลง rank ไม่ใช่ลง rank ดิโหมดออนไลน์นะครับผมออนไลน์นะฮะออนไลน์อันนี้อีเวนต์ใหม่นะอันนี้มาใหม่นะแต่ยังไม่เล่น นะครับผมพวกนี้มันเล่นง่ายอยู่แล้ว นะมันเจอบอทนะครับผมหรือเปล่าน่าจะเจอบอทแหละ นะแต่อันนี้ออนไลน์นะครับผมออนไลน์เม็ด นะเล่นกับคน นะฮะดูซิว่าจะลื่นหรือเปล่านะครับผม นะเล่นโหมดออนไลน์ครั้งแรก นะสำหรับ eFootball สองพันยี่สิบสอง มา จับคู่กัน นะไปเลยครับผม จับคู่ค่อนข้างยากไหมเราดู ยากไหม ยากไหม นะโหมดออนไลน์ครั้งแรกนะครับผม เล่นโหมดออนไลน์ครั้งแรกใน eFootball สองพันยี่สิบสอง จับคู่แป๊บนึงนะฮะจับคู่แป๊บ โอเคครับผมได้แล้วฮะเจอแมนยูเหมือนกันด้วยนะครับผม นะ เจอแมนยูว่ะ เจอแมนยูว่ะเจอกับคนก็ ถามว่ายากไหม ยากอยู่นะ ขออย่างเดียวอย่า lag นะตอนเล่นกับบอทเนี่ยลองแล้วมันก็ไม่ได้ lag นะมันไม่ได้ lag แต่ถ้าออนไลน์เนี่ยต้องดูว่าจะ lag หรือเปล่าอันนี้ตัวเต็มนะ อันนี้ตัวเต็มนะ ของเราฝั่งไหนวะ ของเราฝั่งไหนวะ เปลี่ยนเสื้อก่อนเราต้องเอาสีแดงครับผม นะ เราเอาสีแดงฮะ มา เราน่าจะไปเยือนปะ ไม่ได้ดูชื่อด้วยเมื่อกี้ น่าจะใช่แหละน่าจะไปเยือน นะฮะน่าจะไปเยือนโอเค ทีมประมาณนี้นะครับผมนะซื้อเงินล้านกว่าซื้อนักเตะ มาได้ประมาณนี้ส่วนใหญ่เป็นมาดริดนะฮะ ส่วนใหญ่เป็นมาดริด สำรองก็ตัวที่เขาให้มาไก่กาอาเล่ นะฮะมีเปิดได้ มีเคมเบลกับเบคแฮมนายเออซื้อมาอย่างแพงนะแต่ยังเซฟเหมือนกันนะ เราเล่นในโหมดธรรมดานะโอเค ชุดนี้ไม่ต้องพูดเยอะไปไม่มีตัวเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับผม นะของเขามีโอลิเวอร์คาโรมาริโอโอ้โหเนมาด้วย นะจัดเต็มครับผม มา มามามา อาจจะเหล็กไหม อัดคลิปไปด้วยเหล็กปะวะ นะแต่รูปเกมเนี่ยเล่น ง่าย ขึ้น
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening.
เล่นง่ายขึ้นเยอะ นะ
As you can see, there's been a, a terrific atmosphere here.
เล่นง่ายขึ้นเยอะ อันนี้
There is great expectation, excitement, and it has built nicely in these idyllic conditions,
มาโอลด์ทราฟฟอร์ด นะ ลิขสิทธิ์แท้ ไม่มีฉากเดินลงสนามวะ
conditions which are certainly
โอเคเราสีแดงนะครับผม
playing their part in creating a glorious ambience.
เจ้าบ้านใส่สีน้ำเงินไป ใส่สีน้ำเงิน ไปอือหื
Quite a struggle to get in here, points of access hard to
อ นะ มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเรื่องอยู่ นะเอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่โอ้โหหลอกได้ไปหนึ่งทีเปิด เคลียร์ไปก่อนนะ อ๋อได้บอลสิ ไปขึ้นหน้าอย่างเดียว ขึ้นหน้าอย่างเดียว อือหืออ่าเบคเฮียมเบคเฮียมถึงถึง นะเบคเฮียมถึง เปิดปะวะ ฝั่งนี้อย่างว่างเลยนะฮะแต่ไม่ไว้ไม่ไม่ดีกว่าเปิดโค้งเข้ามา ไม่ได้โมง ยิงกับโอ้ยอาซา ปั๊มนะโคตรเสียดายเลย มามามาสวนกลับ จะโดนไหม อย่าโดนนะ อย่าโดนนะ อย่าโดนนะมาเซโลสวย นะโหมันอยู่นะเล่นง่ายเล่นง่ายมาก นะ มาเดมาเด ตัวเต็มนะครับผม ฝากเพื่อน ฝากเพื่อน โอ้โหฟาวดิอย่างนี้ นะ อย่างนี้ก็ฟาวดิ เล่นไวเลยแทง เดี๋ยวกดยกเลิกยังไงวะ กดยิงไปแล้วกดยกเลิกยังไงวะ นะ กดยกเลิกมันต้องกด กดส่งปะนี่มันมันไม่ยกเลิกให้นะฮะ มานี่มาครับผม นี่มา กลับมาเป็นก้าอยู่ไหนวะ หลุดไหมลูกนี้เอาเอาเอา เอาไปดิครับยังครับผม ยังไม่ผ่าน อุ้ยอาสวย ขึ้นไปเลยครับผมโอ้โหอาซาไม่วิ่งฮะ ยังจับจังหวะยังไม่ค่อยแต่เกมลื่นดีนะ ลื่นดีนะ นะ โอเคสวย กลับมาเป็นก้าโอ้ยังว่างเลยอะ ยังว่างเลยอะเบคเฮียมอะ เบคเฮียมยังว่างอะ ฝาก ไปครับผมโอ้โหยังว่างแต่มันลึก มันลึก ปาดมายิงโอ้โหโคตรเซฟ นะฮะ มาริโนดิอาร์ โอ้โหมาดิไม่มีเงินซื้อเบนเซม่า เอาดิอาร์ก่อนไม่ต้องสอน นะ มา โค้งๆเป็นมาเซโลได้ขึ้นมง เอาเอาดิอาร์มุมนี้เรียบร้อยดีครับผมโอ้โหมาแล้วฮะ มาแล้วฮะ มาดิมาดิ โอ้โห กดข้ามเลยแล้วกันนะ เราเล่นกับคนเราไม่อยากดูเยอะนะครับผม มาหนึ่งศูนย์นะฮะ หนึ่งศูนย์เดี๋ยวมันอยู่นะเล่นเล่นง่ายนะเล่นง่าย นะ เอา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 ดีอาร์อีกแล้วฝั่งนี้มีใคร ฝากเพื่อน อันนี้ใครไม่รู้นะตัวที่เขาให้มาแต่ก็เล่นดีนะ มาเบคเฮียม เบคเฮียม ดึงรอก่อน ฝากแท็กไปคืน แหม โอเค นากาตะวะ <laughs> เปิดได้นากาตะวะ งั้นผมเปิดสองคนได้เบคแฮมกับ เคมเบลก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะ เบคแฮมอะ ฝากอือหือไม่ถึงลูกนี้ เปิดมาอย่างนี้ นาโชนาโช โกนายเออร์สวย
Quick thinking by
นี่แหละที่ดักของนายเออร์คือออกตัดบอลค่อนข้างไกลนะ มาที่อาซาฮะ โอ้โห เปิดไปที่เบคแฮมก่อน ยังไงวะเนี่ย ยังไงวะเนี่ย พลิกมา มา มาที่กามาวิงก้าครับผม เซบายอส ฝากเพื่อน แทงอ่าลูกอย่างงี้โอ้โหชนเสา นิดเดียวเท่านั้นโอ้เซบายอสนะ นิดเดียว เปิดมาแล้วลูกอย่างนี้เนมา เนมา เนมายิงโอ้โหติดเซฟ เคลียร์ก่อนไปก่อนโอ้โหเชี่ยมันจัดเลยอะ ได้เรื่องได้เรื่อง ได้เรื่องโอ้โห มา มารูมาริโอโอ้โหนี่แหละนายเออไปของจริงโอ้จะจอไม่เข้าโอ้โห เชี่ย จอจอนึกว่าหายไปแล้วนะครับผมไม่เข้าฮะว่าอย่างมันแต่เวลานานไปหน่อยนะผมว่า น่าจะนาน ไม่ถึงไปเงี้ยมะ เขาบีบบีบ นี่มา มาที่โรมาริโอ น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวโอ้โหหลุดล้ำหน้าหรือเปล่า ไม่ล้ำแล้วก็ไม่เข้าเคลียร์ โอ้โหโดนบุกหนัก โดนบุกหนักมากโอ้โหเชี่ยหน่อยเออไม่โคตรดีอ่ะ เออโคตรดีเลย โคตรเหนียว ไปนู่น แทงไปไปเฮียม วิ่งอุ้ยตรงกลางว่างไปดีมาเรียโน ดิอาร์ตฝั่งนี้ก็วาง ไม่ถึง อาซาหายไปจากเกมเอาอยู่นี่ปั่นโค้งโค้งโอ้โหไม่เข้า นะฮะโอ้โหเชี่ยโคตรมันเลย เฮ้ยได้เรื่องอยู่นะโคตรมันเลยอ่ะคือคือลื่นอ่ะอ่ะ เปลี่ยนตัว เราไม่มีตัวเปลี่ยนอะดิ เราไม่มีตัวเปลี่ยนอะดิ โอ้ยนี่เหนื่อย เหนื่อยกันหลายคนเลยอ่ะ นะ ไอ้นี่เหนื่อยหมอนี่ ไอ้หมอนี่คือใครก็ไม่รู้เหมือนกัน กลางรุก ต้องเปลี่ยนว่ะต้องเปลี่ยนว่ะ อาซาก็เหนื่อย เหนื่อยง่ายกันจัง มันเพิ่งครึ่งแรกเองไม่ใช่เหรอ อ่ะพอก่อน โอเค รอแป๊บนึง โอเคผมมาแล้วฮะเว้ยครึ่งแรกนี่หว่านึกครึ่งหลังไปเปลี่ยนตัวซะแล้วเมื่อกี้ นะวิ่งเยอะ <laughs> วิ่งเยอะแต่ละคน มาเดมาเด เราจะพยายามเอาประคองประคอง ยกมา อืออาซา ยิง โอ้โห ยิงมัน
He's done very well to get to that.
มาริโน ยิงมันนะ นะช่วงแรกๆอย่างเงี้ยนักเตะก็
Mariano really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
ต้องแบบหาตัวที่แบบ เล่นได้ อะ โอ้กดเปลี่ยนอีกแล้ว แขนกดเลื่อน มาเบคแฮม จะเปิด สายก้อยเข้าไปอย่างงี้ โอลิเวอร์คาน
Now a sudden chance to counter.
ออกมาจากไกลเหลือเกินอ้าวอ้าวอ้าวมีหลอกมีหลอก
There will be one minute added time.
มี หลอก
Now it's Romario.
มีหลอกแล้วเอาไปแล้วฝั่งนู้น
Now it's Nakata.
นากาตะ สวยนาโชนะฮะ นาโช นาโชเฟอร์นัน นาโชเฟอร์นันเดสมาเบคเฮียมฮะ
That's positional goals,
เบคเฮียมอีกแล้วฮะ
the utilisation of space.
ปาดไกลๆนะครับผม
Nice interception, well timed.
อ่าจบเกมครึ่งแรกครับผมแมนยูยิงไปหนึ่ง จากมาริโนเดีย
And the first half is done.
นะฮะ
Well, there we are, off they go for half-time.
โอ้โหมัน นะ โคตรเดือดอะจ
The breakthrough did indeed come in the first half,
ริงโคตรเดือดเลย นะเล่นออนไลน์ก็มันเหมือนกันนะ
but there has only been that one goal.
เดี๋ยวอีเวนต์ มาแล้ว ต้องเล่นแล้ว
It is very, very tight.
นะมัน มันช่วงนี้ mobile มัน ค่อนข้างเงียบไม่มีอะไรเล่นหรอก
Well, they showed glimpses of some wonderful football to go
นะมีแต่ matchday มันก็เบื่อเบื่อมาเจอ
That's definitely pleased the fans.
ของ พีซี โอ้โห ทำโคตรดี
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
คือ ต่าง จาก ต่างจากตัวทดลองเล่นอย่างลิบลับอะ
Manchester United leading one nil at the break.
นะ คือ ตัวนี้คือดีมากอะนะมา ไม่ต้องสอนเยอะเล่นเลย
There's the start of the second half.
เล่นง่ายนะเหมือนแบบ
A solitary goal.
แต่ก่อนอะวิน นิ่งอะ
That has been the crucial difference.
พลาด ลูกนี้ ลูกนี้ แคมเบล โอ้โห
Gets away from his opponents.
ช่วยทีมได้ นะพ ลาดจากมาเซโล
There's a beautiful simplicity about this contest.
มา อาซา
Willing running on one side,
กลับมาบิงก้าโอ้โห
dogged defence on the other.
ส่งน้ำหนักก็อาจจะยังไม่ เข้ามือ สักเท่าไหร่
And here's Romario.
นะฮะเอาฟาวหรือเปล่าไม่ฟาวก็
Manchester United can breathe again.
ไปดิ ไปดิ
Just. Oh, super tackle.
ลูคัส บาเกต
They were outnumbered and under the cosh.
โอ้โหสองคน สองคน
That had to be...
สองคน
And
ยิงโอ้โหนอยเออร์โคตรเซฟนะ
The keeper passes the test.
โอ้โหคือคิดถูกมากอะที่ เลือกซื้อนอยเออร์มาเป็นโกอะ
Romario simply didn't do anything wrong.
นะ
He was thwarted by brilliance.
โอ้ โหมาดิ เที่ยโกดีก็ก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะเนี่ยมา นี่มา เปิดเคลียร์ไปก่อน
Beckham is there and he can get that clear.
เคลียร์ไป ก่อน นาโชจะเย็นนาโชมึงกองหลัง มึงกองหลังไปดี
Manchester United can start a counter here.
อาซา ฝาก ฝากฝาก
Could move up a gear here.
แทงมา แทงมา ดึงเข้านะ
Excellent challenge there, uncompromising.
นะครับผมยังติดอยู่ นะ
Defenders on the back foot.
เปิดเข้ามา
Oh, careless about that pass the banner.
เอาล้นมา ถึงใครก็ ไม่รู้อ่านชื่อไม่ทัน ไปนู่นนะผมมาเซโล
And now the breakaway.
แทงมาที่อาซาเอาได้เรื่องสิครับผมเอเดซา
Hazard in acres of space out wide.
ตรงกลางว่าง
Uh, just too much on that.
ถึงไหมไม่ถึง แต่จังหวะแทงบอลรู้สึกว่าจะแบบไม่ค่อยตามใจสักเท่าไหร่มัน
And the counter is on.
ยังจับ จังหวะไม่ค่อยได้ นะโอ้โห มาอย่างนี้ก็ติด นาโชสิครับ
No, no way through there.
มาเดี๋ยวแต่มันนะ มันมาก นะเล่นง่าย เล่นง่ายแล้วแบบเล่นไม่ยากอ่ะคือเล่นปุ๊บเป็นเลยอ่ะ นะ เฮ้ย เฮ้ย
Oh, super ball.
ยิงโอ้โหลูกนี้
It's a goal!
เชี่ยยอมป่ะคมจริงใครวะ
Manchester United are back on level terms.
เนมานะครับผม โอ้โหคมจริง นะ โคตรคม
Perfect place The one place the keeper couldn't reach.
โอ้โห โคตรคมอ่ะ
Well, entry via the post is at the widest possible point, which means a keeper is well and truly beat.
มา หนึ่งหนึ่งครับผมได้ เรื่องอยู่นะ ได้เรื่อง อยู่นะ นะมันเกมมันสูสีนะ โอ้โห
Manchester United grab the equaliser and we're all square.
เคเบลทำอะไรเนี่ย โอ้โห โรมาริโอ
Well, look, Peter, who... There's the shot!
อ้าว ยิงออก โอ้โห
Oh, he's managed to get it all wrong.
ยิงออก โชคดีไป กู
Romario has every reason to be disappointed after being played in so well.
โชคดีไป เคมเบลเล่นกู แล้ว เนี่ย
The gaffer
อยู่ดีไปเสียบอล ให้เขาเฉยเลย
won't let him forget that.
ไปไกลเลยครับผม เปิดไปไกลไกล มีคนไหม มีฝั่งโน้น เอาถึง
Oh, that's a key interception.
อุ้ยนิดเดียว นะ ไม่ถึงอาซา อาซา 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 ไม่ถึงอะ
Well, they could break here.
นี่มา
Played out to the right.
กลับก่อน กลับ ก่อน
Well read, and the danger is averted.
อู้โดนดัก สวย
Brilliantly cut out.
นู่นไปเลยฮะ
Mariano and Dani Ceballos.
เอาทัน ทัน
Now it's Hazard.
อาซา ไป ไปได้
Strong running down that left flank.
ไปได้คน เดียว คนเดียว นะ
And they can counter here.
โอ้ยโดนสวนว่ะ โดนสวนว่ะ โดนสวนว่ะ ไอ้หนุ่ม ทำดีมากพ่อ หนุ่ม
The ball is loose and the chase is on.
มา ไป
Some terrific running on the ball there. Those efforts are not going unappreciated.
ไปเยี่ยมไปพ่อหนุ่ม เอาดิ เอาดิ ไปเยี่ยม ต้องเปิดแล้วว่ะ
Beckham.
ต้องเปิดแล้วว่ะ
Beckham with the cross.
โอ้โหลึกไปหน่อยนะ ยังไม่ได้ โดนสวนอีกแล้วแม่ง จังหวะ สวนแม่งน่ากลัว
So what can they make of this?
เขานักเตะแม่ง
Interesting ball. Now it's Romario.
คือดีดีกว่าหลายคนอะ
He's left his man.
นะ ดูดิ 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 ดูดิ
Shot
ดูดิ โอ้โห เรียบร้อยนะครับผม หลังอย่างโล่งอะ
Manchester United!
โอ้โห นากาตะ โอ้โห หลังอย่างโล่งเลยอะ
Is complete!
เรียบร้อยลูกนี้ โอ้ เหนื่อยปะ แต่ มัน
He does it all with an air of efficiency and simplicity.
นะครับผม มัน นะ โอ้โห คือหลังมันยังไม่ได้ ดี อะ คือเวลหนึ่งอะ
Well, he always had the measure of the keeper there.
แต่หน้าเราไม่คมจริง
Such confidence and composure.
หน้าเราไม่ค่อยคม นะของเขาแม่งไอคอนสี่ตัวมั้งนะ
Manchester United go into the lead.
เราไอคอน สองตัว
Yeah, they deserve great credit for turning things around, but they'll now need the defensive resilience to equal that attacking flair.
นะ เสียบอลง่ายครับผม เนี่ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
Now it's Romario. Lovely ball into space.
โอ้โห หลุดอีกแล้ว นากาตะลูกนี้ แล้วก็กด แรงไปเปล่าวะ
That would be game, set and match.
มัน ออกว่ะ นะ แสดงว่ายังไม่เข้าที่เข้า
Nakata really did let them off the hook.
ทางสักเท่าไหร่เนี่ย แต่มัน ต้องแบบฝึก
They could have wrapped it all up.
อีกเยอะ ผมว่านะ มา นอยเออร์เซฟกระจายเกมนี้ แต่ก็ยังต้านเขาไว้ไม่ได้
Challenge just a bit on the firm side.
อืม
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads
เขาหาช่องดีอ่ะ เราหาช่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนั่นอ่ะ
to still deliver.
หาช่องดีเกินนี่มา
It's a pretty loose pass. A real chance to break.
โอ้จับ บอลยาว
That is one way to stop him.
นะ จับบอลยาว แล้วเราไม่มีตัวเปลี่ยน
For a moment you thought that was going somewhere, but they'll have to go again.
ด้วยนะ
Looking to break out here.
ไอ้หนุ่มทำดีๆเออ
Good spot, he's seen the run.
สวยตรงกลางว่าง
Hazard.
อืมจะทำไงวะเนี่ยโอ้โห โดนแย่งกันได้
Oh, great defending. That needed doing.
เล่นไป หน่อย เลี้ยงเยอะไปหน่อยนะ
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
ไปครับผม มาอาซาอีกแล้วอาซาเหนื่อยแล้วอะเอา
Hazard.
เอาเอาโอ้โหมันไม่ใครยิง เบคแฮมเปิดเข้าไป
Beckham.
ขึ้นโมงโอ้โหไม่ต้องกรอบอีก
Good delivery,
นะฮะ โอ้โหมันมันนะ
but no joy. Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone out.
นะ น่าเสียดาย เอาเล่นสั้น โอ้โห
No unnecessary risks, and the game is petering out here.
ได้เรื่องอยู่ นะสู้ได้นะ สู้ได้นะสูสีนะ แต่จังหวะ หาช่องเนี่ยเขาดี
Nakata, the scorer already in the game.
กว่าเยอะเลยอะ แย่งบอลได้ฮะ ขึ้นอย่างเดียว
Poor pass that, sloppy.
เอ้าไม่เอาบอลวะ กามิก้า
Now it's Nakata.
นะก็จะ ฝั่งนู้นก็ว่างว่างโอ้โหมาอีกแล้ว
And here's Romario. Oh, well played.
มาที่อาซาก่อนฮะ
Azar.
เซบายอส
Ceballos.
แทงมา อุ้ยอุ้ย
It's a good ball and it could be in.
อุ้ยแซงแซง สวย
Now it's Dani Ceballos.
สวย
And he's in a really good position here.
ใจเย็นพนุ่ม มาริโน่ ยิงโอ้โหยิงออก
Tries a shot!
<laughs> โอ้อาจจะเป็นจังหวะอย่าง
And that is the end of it.
นี้ที่มันยิงยากนะผมว่า
They hung on right till the finish.
นะ หาช่องง่ายหาช่องไม่ยากแล้วยิงยิง
But in the end, it got away.
ให้เข้าเนี่ย เพราะมันก็ยากเหมือนกันนะ
And just weren't allowed to build on their lead.
ไม่ใช่แบบยิงหลุด ปุ๊บยิงเข้าเลยนะมันต้องแบบ
They lost their lead and they lost the game.
หลาย อย่างว่ะ
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
ก็แต่มันนะครับผมเล่นง่ายนะ เล่นง่ายจังหวะค่อนข้างที่จะเข้ามือ เลย
Manchester United really were sleepwalking.
นะโอ เค สองหนึ่งว่ะ แต่เล่นง่ายนะเล่นมันอยู่นะครับผมเกมได้แต่อันนี้มันเป็นแมตช์ออนไลน์เฉยมันไม่ได้เสีย rank นะครับผมน่าจะยังไม่มี rank หรอกนะโอเคถือว่ามันใช้ได้ในทีมชุดนี้นะครับผมทีมอาจจะอาจจะไม่ได้ดีมากเพราะว่ากองหน้าก็มาริโนดิอาร์อะ <laughs> เคยเห็นลงปะล่ะส่วนใหญ่ก็เบนเซม่าอาซาก็คือที่ซื้อมาคือมาริดนะที่เปิดได้มีแคมเบลกับเบคแฮมแล้วก็ซื้อนอยเออร์มาอันนี้คือสามตัวหลักเลยนะที่แบบเก่งๆเลยที่เหลือนี่คือสำรองมาริดทั้งนั้นอะเดียก็สำรองอาซาก็สำรองเซบายอสที่ไม่ได้ลงเลยก็ไม่วิ่งก้าเนี่ยยังเด็กอยู่น่าจะได้อยู่มาเซโลเลยก็สำรองนาโชสำรองบักเกตก็สำรองนะแต่ซื้อตามงบนะครับผมงบมีน้อยเราซื้อตามงบพอได้เล่นนะแต่ก็ถือว่ามันใช้ได้เลยในอ่าปีนี้ในใน PES ยี่สิบสอง อี วัน สองพันยี่สิบสองค่อนข้างมันเลยนะก็ของฟรีเกมฟรีไม่ต้องซื้อโหลดได้เลยนะเลยนะครับผมนะโอเคประมาณนี้ละกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.